สวัสดีครับและนี่คือ Gypzy News สำนักข่าวของชาวยิปซีเราจะเอาข่าวประวัติศาสตร์ทั่วโลกทุกยุคทุกสมัย ทุกประเด็นเรื่องราวมาเล่าให้คุณฟังข่าวของเราเนี่ยจะเป็นข่าวประจำสัปดาห์
ใช่ครับ
เราก็จะเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับของทุกๆ ปีที่น่าสนใจมาเล่าให้คุณฟัง ผมมาดาเอชนะครับแล้วก็นี่คือซุส
ซุสครับ
ก็จะเป็นนักข่าวประจำที่จะมาเล่าให้คุณฟัง
ครับ
ซุสครับทำไมเราถึงจะต้องสนใจข่าวในอดีต ผมขอเปิดรายการแบบนี้ก่อนแล้วกันเพื่อแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จัก
เพราะว่าเราเรียนรู้อดีตเพื่อที่จะทำปัจจุบันให้ดีขึ้นก้าวไปสู่อนาคตที่มั่นคงครับ
เรียกง่ายๆก็คือเราไม่สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆจากอนาคตได้ใช่ไหมก็เลยต้องเอาของเก่ามาหากิน
อนาคต ใช่ ใช
ครับก็เราลองดูเลยแล้วกันนะฮะข่าวแรกที่
่
Gypzy News เตรียมเข้ามาเตรียมอะไรมาครับวันนี้
คดีช็อกโลกครับนั่นคือคดี watergate
อืม
คดี watergate เนี่ยจริงๆเริ่มมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 1972 แล้วนะครับแต่ว่ามันมา peak เอาช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม 1974 ศาลฎีกาของสหรัฐมีคำสั่งให้ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในเวลานั้นเนี่ยต้องส่งเทปบันทึกเสียงทั้งหมดที่อยู่ในห้องทำงานประธานาธิบดีให้กับพนักงานอัยการเพื่อนำไปสู่การไต่สวนและก็ถอดถอนประธานาธิบดีเรื่องมีอยู่ว่าเกิดการโจรกรรมในอาคารสำนักงานของพรรคเดโมแครตที่กรุงวอชิงตันดีซีซึ่งตั้งอยู่ที่ตึกหนึ่งซึ่งเรียกว่า
อืม
Watergate Complex เนี่ยแหละคือเป็นที่มา
อืม มันก็เลยเป็นชื่อคดี watergate ใช่ไหมฮะอืม
ใช่คดี watergate ครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าตำรวจจับคน 5 คนนี้ได้นะฮะโจร
อืม
5 คนเข้าไปขโมยข้อมูลแต่ว่าหลังจากที่ FBI สืบสวนแล้วเนี่ย
อืม
สาวไปถึงกองทุนกองทุนหนึ่งซึ่งเป็นกองทุนที่ไปเกี่ยวข้องกับการระดมทุนเพื่อที่จะหาเสียงของประธานาธิบดีครั้งที่ 2 คือตอนนั้นนิกสันเป็นประธานาธิบดีรอบแรกแล้วแล้วกำลังจะลงเลือกตั้งรอบที่ 2เมื่อสาวไปสาวมาปรากฏว่าเอ๊ะชักได้กลิ่นไม่ดีจนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีการพยายามปกปิดคือตัวนิกสันเองก็พยายามปกปิดและคณะทำงานของนิกสันนี่ก็ปกปิด
อืม อืม อืม
พยายามไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้ข้อมูลจนกระทั่งท้ายที่สุดวุฒิสภาต้องลงเสียงเพื่อที่จะ impeachment คือเรื่องของการถอดถอนแล้วก็ศาลสูงในเวลานั้นเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยออกคำสั่งให้ประธานาธิบดีต้องส่งเทปบันทึกเสียงทั้งหมดที่อยู่ในห้องทำงาน
อืม อืม
24 กรกฎาคมเนี่ยศาลมีคำสั่งประธานาธิบดีก็ต้องส่งเทปบันทึกเสียงทั้งหมดหลังจากนั้นอีกแค่ไม่ถึง2สัปดาห์คือวันที่ 9 สิงหาคม 1974 นิกสันก็ลาออกคนแรกและคนเดียวที่ลาออกในประวัติศาสตร์อเมริกา
อืม ของอเมริกาเป็นประธานาธิบดีคนเดียวและคนแรกที่ลาออกซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใหญ่มาก
มากนะครับในสังคมแบบสังคมอเมริกันเพราะว่ามันคือเรื่องลวงโลกเลยล่ะใช่ไหมฮะก็เป็นตำนาน
ใช่ ใช่ครับ
watergate ก็ประตูน้ำป่ะถ้าเกิดเทียบเป็นบ้านเรานะ
<laughs> ประตูน้ำ จะอย่างนั้น
ก็เป็นชื่อของคดีนี้
คนติดคุกกันอย่างน้อย 43 คนแล้วก็มีคนระดับสูงในรัฐบาลเนี่ยถูกคำสั่งศาลถูกอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็นำไปทำเป็นหนังด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็คือความจริงแล้วไอ้เรื่องราวเฉาๆในรัฐสภา อเมริกันเนี่ย
อ่า
หลายเรื่องเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นทฤษฎีต่างๆใช่ไหมฮะเหมือนอย่างไอ้เรื่องไอ้โมนิก้าเลวินสกี้เนี่ยมันก็เกิดทฤษฎีมากมายขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นสังคมแห่งการวิพากษ์วิจารณ์
โอ้โหเยอะแยะเจ้าทฤษฎีเยอะมากอะ ลูวินสกี้ ใช่ ใช่
ก็มีเบื้องหลังหรือเปล่า
อือหือ
หรือว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเรื่องนี้ก็เหมือนกันก็จะมีหนังสือแล้วก็ภาพยนตร์ต่างๆทำออกมาที่อธิบายเรื่องนี้ซึ่งความจริงจะเป็นยังไงเนี่ยผมคิดว่าเราคงไม่รู้ทั้งร้อย
อือหือ อ๋อ คดี watergate เนี่ยนะครับพอนิกสันลาออกปั๊บเนี่ยรองประธานาธิบดีก็คือเจอรัลด์ฟอร์ดเนี่ยขึ้นมาแล้วก็นิรโทษกรรมให้ลูกพี่เรียบร้อยโอเค
ขึ้นมาแทน ก็สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะเกิดขึ้นในทุกๆสังคมเหมือนกันนะครับ
เออ
ก็เป็นที่รู้กันอยู่แต่ว่าก็อาจจะเป็นที่ที่ไม่เหมาะที่จะพูดถึงนักหลังจากเรื่องของนิกสัน
อ่ะ อ่าฮะ
มีเรื่องนึงที่ซูส่งมาให้ผม
อ่าฮะ
ขอย้อนอดีตไปนิดนึงได้ไหม
ใช่ได้ได้ได้
เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในวันที่24กรกฎาคม
อืม
มีการค้นพบสิ่งที่เรียกว่ามาชูปิกชู
อืม
มาชูปิกชูนี่ก็คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนึกออกนะมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไอ้พวก พีระมิดโบราณวิหารหรือว่าถ้าเกิดเราเห็นในหนังในการ์ตูนของดิสนีย์นะครับก็มักจะเอาฉากที่เป็นบันไดงูอ่ะที่มีแสงอาทิตย์สาดส่องแล้วก็ไอ้ตัวพญานาคเนี่ยก็จะกลายเป็นร่างยักษ์ใช่ไหมครับก็คืองูสายรุ้งของมาชูปิกชู
ใช่ใช่ อ่าฮะ ใช่ ใช่ ใช่
ค้นพบยังไงครับข่าวนี้
ไฮแรมบิงแฮมเป็นนักสำรวจชาวอเมริกันเป็นนักโบราณคดีไปสำรวจพบ แหล่งโบราณคดีที่ชื่อว่ามาชูปิกชูอยู่ในประเทศเปรูนะครับ
อือฮึ
ซึ่งหลังจากที่ค้นพบตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีการขุดค้นทางโบราณคดีมากมายหลายครั้งเนี่ยพบว่าตรงนี้แหละที่ถือว่าเป็นแหล่งโบราณคดีที่มีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็
อืม
เรียกว่าสามารถที่จะศึกษาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความเชื่อเรื่องอะไรต่อมีอะไรของชาวอินคา ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของชาวอินคาแล้วก็น่าแปลกนะครับคือมันไม่มีถนนน่ะบนภูเขามีหินอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วปรากฏว่ามีหินที่เอามาก่อสร้างเนี่ยมันเป็นหินที่มาจากนอกพื้นที่อีกเยอะมากเลยทีเดียวและแสดงว่าผู้คนต้องใช้คนเยอะใช้กำลังแรงงานใช้อะไรต่อมีอะไรแล้วก็ขึ้นไปยังไงนี่ยังเป็นปริศนาใช่ครับ
อืม อืม ในการลำเลียงวัสดุเหล่านี้ขึ้นไปสร้างเป็น
ยังเป็นปริศนาอยู่นะฮะ
จากเปรูมาชูปิกชูในวันที่24นะครับผมขอแวะกลับไปที่อเมริกันนิดหนึ่ง
เออ อ่ะกลับไป
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบอยู่รอบตัวเราเลยนะ
อ่า
สูบบุหรี่ไหม
สูบครับ
สูบแล้วโอเคถ้าคุณผู้ชมสูบบุหรี่นะผมเองก็สูบมันมีข้อกังขาอยู่นิดหนึ่ง
อ่า อืม
รู้ไหมครับว่าในซองบุหรี่เนี่ยมันจะมีฉลากที่เราเห็นที่เป็นรูปหน้าอกถูกแหวะรูปเด็กทารกตาย
ใช่
<laughs> มีคำน่ากลัวต่างๆนานาน่ะ
เออและใช้ฟอนต์ใหญ่ด้วยนะ
มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เออ
ฉลากบุหรี่เนี่ยความเปลี่ยนแปลงของซองบุหรี่เนี่ยเกิดขึ้นวันที่27กรกฎาคมปี1965นะครับเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาเพราะวันนี้เป็นวันแรกที่สหรัฐเนี่ยประกาศใช้กฎหมายว่าด้วยฉลากและการโฆษณาบุหรี่โอเคกฎหมายเนี่ยว่าด้วยการโฆษณาบุหรี่เนี่ยมันจะหมายถึงพวกสื่อโทรทัศน์สิ่งพิมพ์แล้วก็อื่นๆใช่ไหมฮะซึ่งก็จะมีการเบรกแล้วก็มีการ
อืม อืม ใช่ใช่
limit ข้อความในนั้น แต่ว่ากฎหมายที่ว่าด้วยฉลากเนี่ยมันก็คือซองนั่นเอง
อ่าฮะ อืม
ซึ่งมันก็คือที่มาของการที่เราเวลาเราไปซื้อบุหรี่ครับเราก็เห็นภาพน่ากลัวเหล่านี้ทำให้ต้องมีการแสดงข้อความเตือนเรื่องสุขภาพไว้บนบรรจุภัณฑ์บุหรี่
อืม
โอเคเรารู้ว่าแหละมันเริ่มมันที่นี่
ใช่เป็นข้อความเตือนว่าศัลยแพทย์เตือนนะว่าการสูบบุหรี่จะทำให้คุณเป็นโรคมะเร็งได้แรกทีเดียวมันก็มีแค่นั้นนะ
ไอ้กันเนี่ย อ่า อืม อืม
เออ
แต่ว่าที่ผมยังฉงนก็คือว่าบ้านเราเนี่ยเวลาไปซื้อบุหรี่เนี่ยภาพมันน่ากลัวไง
อ่า โอ้โห
แต่เวลาเราเห็นไอ้ซองบุหรี่ต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวอักษรเป็นดีไซน์ที่แบบ
เออเออเออ
ไม่โหดร้ายขนาดนี้ อันนี้มีข้อมูลไหมว่าเราเป็นผู้ริเริ่มหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เมืองไทยหลังจากที่ทราบมาว่ามีคณะทำงาน
อืม
research จากประเทศต่างๆแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยไปได้ต้นแบบมาจากประเทศหนึ่งในยุโรปเป็นชาติแรกที่เอาภาพสยองสยองพวกนี้มาใส่ไว้บนซองแล้วก็ของไทยเราก็เอาวิธีการนั้นมาแล้วก็สังเกตว่าช่วงแรกๆในตัวหนังสือมันจะกำหนดว่าฟอนต์เท่านี้เท่านี้หลังๆมามีการขยายขนาดฟอนต์ด้วย
อืม ใช่ใช่ ตอนนี้มันเกือบครึ่งซอง
ใช่ครับ
อืม
ให้มีพื้นที่แสดงรูปภาพแล้วก็ตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้นพูดง่ายๆโลโก้หรือว่ายี่ห้อนี้จะเหลืออยู่นิดเดียวอ่ะเออ
เหลืออยู่แค่พอให้รู้ว่าเราซื้อบุหรี่ไม่ผิดนะฮะใช่ไหมครับโอเคก็ยังดีที่ว่าเราไม่ได้เป็นผู้ต้นคิด
เออพอให้รู้ <laughs> ใช่ ใช่ อ่าฮะ
ในเรื่องโหดร้ายแบบนี้นะไม่งั้นสังคมเราจะน่ากลัวกว่านี้นะครับ
เราก็ เออ ใช่ครับ
อ่ะเบรกแรกเอาแค่3เรื่องนี้ก่อน
อ่าฮะ
นะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกับ Gypsy News กันใหม่ในเบรกที่2นะครับหลังโฆษณาเนี่ยเบรกที่2เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างเนาะที่ซุดส่งมามีเรื่องของเรือที่ชื่อว่าเรืออินเดียนาโพลิส
อ่าฮะ
ซึ่งก็เป็นเรือสำคัญในช่วงสงครามโลกนะฮะแล้วก็ผมมีเรื่องของไอ้วานเนสซ่าวิลเลียม
ใช่ครับ อือหือ
สาวงามผิวสีที่เคยเป็นนางงามอเมริกา
มิสอเมริกาอ่าฮะ
ใช่ครับที่เธอถูกถอดมงกุฎความจริงเธอถอดเองเลยล่ะว่าเป็นยังไงมันเกิดขึ้นในอดีตเดี๋ยวเรามาพบกันครับ
ถอดเองอ่า เดี๋ยวพบกันในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย สมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย ดิบดี ฟีลกู๊ด โลคอล คอฟฟี่ ฟอร์ยู สำนักพิมพ์มู้ดดี้ หนังสือดีไม่ดีอยู่ที่อารมณ์
กลับมาที่ Gypsy News นะครับเมื่อกี้เราเกริ่นๆกันไปแล้วว่าเบรกนี้เราจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรือที่ชื่อว่าเรืออินเดียนาโพลิสซึ่งเป็นเรือสำคัญในสงครามโลกใช่ไหมครับเป็นช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งมีจุดเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการยืดเยื้อหรือจะไม่ยืดเยื้อของสงครามโลกครั้งที่2 เลยล่ะ
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ใช่
สุดครับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือเหตุการณ์แบบนี้เขาเรียกว่า what if ถ้าสมมุติว่าเรือ USS Indianapolis ของกองทัพเรือสหรัฐไม่ถูกจมโดยตอร์ปิโดของฝ่ายญี่ปุ่น
อืม
ในวันที่ 30 กรกฎาคม 1945 เนี่ย
อืม
ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้น
อืม
Indianapolis ได้กลับบ้านจะเกิดอะไรขึ้น และในทางกลับกัน what if ถ้าสมมติว่าเรือนี้โดนจมก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจสำเร็จ
อืม
คือเรือนี้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จ
อืม
ภารกิจนั้นคืออะไร เรากำลังจะได้พูดกันนะฮะ
ครับผม
คืออย่างนี้ครับ ในวันที่ 30 กรกฎาคม 1945 เนี่ยหลังจากเรือนะครับ USS Indianapolis เนี่ยทำภารกิจสำคัญเสร็จนั่นคือนำระเบิดปรมาณูไปส่งที่หมู่เกาะแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าถูกเรือดำน้ำของญี่ปุ่นเนี่ยจม แล้วก็หลังจากที่โดนตอร์ปิโดเข้าไปเนี่ยเรือจมภายในเวลา 12 นาทีลูกเรือ
อืม
300 กว่าคนรอดชีวิตที่เหลืออีกประมาณเกือบ 900 คนตายนะฮะพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่ทุกคนบนเรือลำนั้นด้วยนะครับ
อืม ในข่าวบอกว่าน่านน้ำที่ USS Indianapolis ถูกจมเนี่ยเป็นน่านน้ำที่มีฉลามชุกชุม
ใช่ครับ
อือฮึ
คือพอเรือจมลงไปเสร็จแล้วเนี่ยว่ากันว่าคนที่ตายพร้อมเรือนะประมาณ 300 และอีกประมาณ 800 เนี่ยลอยคออยู่นะฮะ 4 วัน
อืม ไม่ได้ตายในทันที
ไม่ได้ตายในทันที ใน 800 เนี่ยเหลือรอดจริงๆประมาณ 300 กว่าแล้วที่เหลือก็คือหิวบ้างโดนฉลามแทะไปบ้างอะไรพวกนี้
อืม อืม
ภารกิจสำคัญที่อินเดียนาโพลิสทำก็คือนำระเบิดไปส่ง ซึ่งระเบิดชุดนั้นเนี่ยคือระเบิดที่นำไปทิ้งที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในวันที่ 6 และ 9 สิงหาคม นั่นหมายความว่าเรือลำนี้โดนจมก่อนเหตุการณ์ฮิโรชิมาเพียงแค่อาทิตย์เดียว
อืม
จึงบอกว่านี่คือการเล่นกับ What if ถ้าอินเดียนาโพลิสไม่โดนจมหรือโดนจมก่อนหน้าวันที่
อืม
30 อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ฮิโรชิมาและนางาซากิขึ้นมาก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เรืออินเดียนาโพลิสถูกจมเนี่ยถือว่าเป็นการตายพร้อมกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือของสหรัฐ แต่ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากของสหรัฐที่ตัดสินใจที่จะใช้ระเบิดปรมาณูในการที่จบสงครามในฝั่งตะวันออก คือสงครามโลกครั้งที่2ในฝั่งยุโรปเนี่ยเลิกกันไปประมาณปีกว่าแล้ว แต่ว่ามาจบเอาฝั่งตะวันออกเนี่ยในเดือนสิงหาคมปี
อืม
1945 นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่2ครับ
คือ what if เนี่ยมันเป็นทฤษฎีหนึ่งในการเขียนแบบพล็อตภาพยนตร์ทั้งหลายทั้งปวงนะถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ซึ่งเรื่องนี้มันก็มีผลกับการจบสิ้นสงครามโลกครั้งนั้นเหมือนกันบางทีถ้าเกิดว่าเรือลำนี้ไม่ได้ล่มไปก่อน
ใช่ครับ ใช่ อา
อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะและประวัติศาสตร์ทั้งหมดทั้งมวลก็มีผลส่งต่อเราทุกวันนี้
อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ใช่
โอเคข่าวต่อไปครับผมขอข้ามจากเรื่องสงคราม
อา
เรื่องโหดร้ายใช่ไหมฮะ
มีเรื่องเบาๆไหม
เป็นเรื่องสาวสวยแล้วก็เซ็กซี่กันละกัน
อาดีครับดีครับ
ชอบสาวผิวเข้มผิวขาวซุส
ก็ดูดีนะเออ
อ่าฮะโอเคผมเนี่ยชอบสาวผิวแทนๆเข้มๆหน่อย
อา ก็ฟังเอาไว้นะครับ
อ่า โอเคเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 1984 นะครับเป็นเรื่องของนางงามอเมริกามิสอเมริกา
อืมมิสอเมริกาอะฮะ
ใช่ซึ่งเป็นมิสเทนเนสซีมาก่อนแล้วก็เป็นมิสอเมริกาวานิสซาวิลเลียมเคยได้ยินไหม
อา เออ เคยได้ยินครับ
วานิสซาวิลเลียมเนี่ยตอน
อ๋อได้เล่นเทนนิสด้วยใช่ไหม
อันนั้นวีนัสวิลเลียม คือไอ้ความจริงไอ้สกุลวิลเลียมมีเยอะนะโรบินวิลเลียม
<laughs> นามสกุลนี้ เออ อา
โรบบี้วิลเลียม
ร็อบบี้วิลเลียมใช่
วานิสซาวิลเลียมแล้วก็วีนัสวิลเลียม
อะฮะ อะฮะ
ไม่เกี่ยวกันครับ
อาโอเค
ในปีนั้น ปี 1984 เนี่ยเป็นปีที่วานิสซาวิลเลียมในฐานะของมิสอเมริกานะขอสละมงกุฎ
เอออ้าวทำไมอะ
จำใจต้องสละมงกุฎ
จำใจ
เธอได้ตำแหน่งนี้เมื่อปี 1983 เรียกได้ว่ากำลังจะครบปีอยู่แล้วแต่ยังไม่ครบ
อะฮะ อ๋อ อะฮะ
แต่ว่า ก่อนวันที่ 23 ไม่นานเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย
อืม
มีช่างภาพคนหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเธอเคยถ่ายรูปเซ็กซี่
อ่าอ่านูดนูด
รูปนูดไว้ คือความจริงสังคมดาราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับโลกหรือระดับเมืองไทยมันจะเป็นแบบนี้แหละ
อืม อืม
ก่อนคุณจะเกิดเนี่ยบางที
ต้อง
คุณจะไปผ่าน
มีช่วงหนึ่ง
งานบางอย่างมา
อ่า
ซึ่งหลายๆคนเป็นแบบนี้ไอ้วาเนสซาวิลเลียมก็เหมือนกัน
ใช่ อือฮะอือฮะ
ผมเชื่อว่าในวันที่เธอถ่ายนูดเนี่ยเธอไม่รู้หรอกว่าอนาคตเธอจะเป็น
ถูกต้องถูกต้อง
มิสอเมริกา แต่ทีนี้พอได้ตำแหน่งมาแล้วเนี่ยไอ้ภาพนี้มีมูลค่าขึ้นมาทันที
อ่า
ช่างภาพนั้นนะมีฟิล์มอยู่ตอนนั้นเป็นยุคฟิล์ม
อ่าฮะ ฟิล์ม
เอาฟิล์มเนี่ยไปขายให้เพนท์เฮาส์เพนท์เฮาส์เนี่ยก็ยุคนั้นเพนท์เฮาส์ยังดังอยู่
อ๋อ ใช่
เพนท์เฮาส์เพลย์บอยเพนท์เฮาส์ค่อนข้างจะเป็นอยู่ในคลาสที่ดีกว่าด้วย
ใช่เกรดดีกว่า
ก็เอาไปขายให้เพนท์เฮาส์เพนท์เฮาส์ก็ประกาศเลยว่าในเดือน
กันยาใช่ไหม
ใช่
อ่า
จะลงภาพวาเนสซาวิลเลียม
อื
ซึ่งอันนี้เป็นเหตุให้วาเนสซาวิลเลียมต้องจำใจถอนตัวเองออกจากตำแหน่งต้องยอมสละมงกุฎครับ
ม ไม่ตะแบงนะว่าหนูจะถ่ายเอาไว้ให้ลูกให้หลานดูหรือดูเองในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ร้องไห้แล้วก็ไม่บอกว่าเป็นเรื่องราวที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ เอ
<laughs> ไม่
อรู้อาจจะถึงแค่ราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เธอ ใช่ใช่ไม่เป็นแบบนั้น แต่ว่าในปีนั้นเนี่ยผมบอกเลยเลยว่าสาวผิวสีมาแรง
อ่าฮะ เออ
เพราะว่าพอวาเนสซาวิลเลียมถอยตัวเองไปสละมงกุฎเนี่ย
อืม
คนที่ได้รองอันดับหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นมาแทน ซึ่งก็คือมิสนิวเจอร์ซีย์
อ่านิวเจอร์ซีย์เออ
ใช่ครับเป็นสาวผิวสีเป็นแอฟริกันอเมริกันเหมือนกันขึ้นมาแล้วก็ได้รับมงกุฎต่อไปแทน แต่ก็ดำรงตำแหน่งอีกแป๊บเดียวนะ
อ่า
แล้วก็มันก็เกิดการประกวด
ใช่ใช่ เลือกใหม่เออประกวดใหม่เออเออ
ของปีต่อไปใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องในวงการบันเทิง ผมอยากจะต่อมาที่วงการบันเทิงอีกนิดหนึ่ง ในอาทิตย์เนี้ยมีเรื่องราวของบทเพลง
อ๋อ เออ
ซึ่งเป็นเพลงดังและก็เป็นเพลงสำคัญของโลกเกิดขึ้นถึง 3 เรื่องราว
อ่ะ
ก็คือในวันที่ 28 กรกฎาคมเนี่ยเพลง Blowing in the Wind
อืมอืมอืมรู้จักรู้จักชอบชอบเออ
เคยได้ยินไหมฮะ มันเป็นเพลงดังแล้ว ก็มาพีคมากตอนบ๊อบดิแลนร้อง แต่จริงๆแล้วเป็นเพลงของ
อ่าฮะ
Peter Paul and Mary
ใช่
ถูกปล่อยออกมาถูกแต่งเสร็จแล้วปล่อยออกมาเป็นครั้งแรก
อ๋อ อ่าฮะ
และในสัปดาห์เดียวกัน Sweet Child O' Mine
อ่ะรู้จักรู้จัก
Guns N' Roses
อ่า
วันที่ 25 กรกฎาคมก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
อืม อ่าฮะ
นะครับของ Billboard แล้วก็
อือฮึ
Hey Jude
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ชอบมากไปผับทีไรต้องตะโกนร้อง
อันนี้ตำนานเลยอันนี้ ในปี 1968ไอ้จอห์นเลนนอนแล้วก็พอลแมคคาร์ทนีย์
อ่า
แต่งเพลง Hey Jude เสร็จสมบูรณ์
อือฮึ
ที่บอกว่าเสร็จสมบูรณ์นี่เพราะว่าความจริงแล้วไอ้จอห์นเลนนอนและพอลแมคคาร์ทนีย์เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ชอบนัดมากันไปนั่งตามริมถนน
อ่าฮะ
นั่งกันที่บ้านแล้วก็ต่อเพลงสดๆกันคือสองคนนี้มักจะเริ่มจากการขึ้นหนึ่งประโยค
อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ
แล้วคนก็ต่อไปอีกประโยคให้ตามความรู้ของผมที่อ่านเรื่องราวของสองคนนี้มาเพราะฉะนั้นใน
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
Hey Jude เสร็จ แต่ตอนแรกมันมีการถกเถียง
อ๋อ
คุณเคยฟัง Hey Jude ไหมครับ ตอนท้ายๆเนี่ยมันจะมีลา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 ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ยาวมากเลยอ่ะเออ
ต้นฉบับที่แท้จริงกี่ครั้งรู้ไหม
กี่ครั้ง
16 ครั้ง
โอ้โห
ลองไปฟังดู
ลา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 เนี่ยนะเออ
ทุกเวอร์ชั่นที่เป็นต้นฉบับของ Hey Jude จะลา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 16 ชุด เป็นเพลงที่ยาวมากเลยที่ไม่มีเนื้อร้องเลยช่วงท้าย
อ๋อ เอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับไอ้เขาเรียกอะไรบาร์ของเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
คือมันต้องไปตามบาร์ของเพลงมันจะไปตกกลางกลางบาร์ไม่ได้ใช่ไหมเออ
ใช่ครับซึ่งเพลงนี้ก็ดังแล้วก็คนก็ชอบฟังกันส่วนตัว
อืม
แต่มันจะไม่ฮิตในไหนหรือเปล่าจะไม่ฮิตในผับ
ใช่ อ่าฮะ
เรื่องของเพลงยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในวันที่ 30 กรกฎาคมเอลวิส เพรสลีย์
อา
ก็คงไม่ต้องบอกว่าคือใครนะครับ
ราชา อือฮึ
ขึ้นคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา
อือฮึ อา
อ่าฮะจากนั้นก็กลายเป็นตำนานเหมือนกับวาเนสซ่าวิลเลียมที่เราพูดถึง
อือฮึ
ทุกๆคนเวลามีผลงานแรกไม่รู้หรอกว่าอีกหน่อยตัวเองจะกลายเป็นแบบ
ใช่
ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกซึ่งเปลี่ยนโลกได้
ใช่ใช่อะฮะ
เรื่องราวของวงการเพลงจะมีแถวแถวนี้
อือฮึ
นะครับ เดี๋ยวเบรกสุดท้ายเนี่ย เรากลับมาต่อเรื่องเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของวงการกีฬาบ้างเรื่องของโอลิมปิก
อือฮึ เออใช่ อะฮะ
ที่สเปน
ใช่เดือนหน้าแล้วก็จะเป็นโอลิมปิกที่
นะฮะ ปีนี้
บราซิลใช่ไหม
อีกครั้งหนึ่ง
อะฮะ
มาดูซิว่าเมื่อในอดีตเนี่ยโอลิมปิกที่สเปนมีจุดอะไรที่เป็นภาพจำซึ่งคุณน่าจะนึกออกแล้วมันน่าสนใจมากดู
ครับ ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวพบกันครับ
เดี๋ยวพบกันครับ
สนับสนุนโดย ยิปซีสำนักพิมพ์ กองคาราวานแห่งภูมิปัญญา แอโร่วูดเดิล ชั้นวางไม้สนส่งตรงถึงบ้าน มิวสิคพลัส ร้านกาแฟและแหล่งมั่วสุมทางภูมิปัญญา
กลับมาที่ Gypzy News นะครับ เมื่อกี้เราก็จั่วๆกันมาละช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบยังเป็นช่วงกีฬาแล้วก็บันเทิงนะครับ
ใช่
ช่วงท้าย ผมขอเข้าเรื่องนี้ก่อนซุสในช่วงปีหลังๆเนี่ย4-5 ปีหลังเนี่ยในสังคมบ้านเราในวงการโฆษณาเนี่ยจะได้ยินคำว่าไวรัล
อือฮึ อา
ไวรัลเนี่ยมาจากคำว่าไวรัส
ใช่
ไวรัสนี่คือการแพร่ขยายไปอย่างรวดเร็ว
ใช่ๆอืม
ซึ่งก็คือการปล่อยคลิปอะแล้วก็คลิปเนี่ยก็เป็นดังใน Facebook ในโซเชียลมีเดียต่างๆ นี่คือไวรัล
อ๋อนั่นคือ viral
แต่จริงๆ แล้วในวงการบันเทิงของฮอลลีวูดนะครับ มันเคยมีไวรัลตัวหนึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี
อืม
1999 ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นจุดพลิกให้เกิดกระแสของหนัง
ฮะ
independent หนังอินดี้นั่นแหละ
หนังอินดี้
หนังอินดี้เนี่ยโดยลักษณะส่วนใหญ่นะก็จะเป็นหนังที่ผู้ผลิตสร้างเรื่องด้วยตัวเอง
อา
ไม่คือก็คือไม่ได้สร้างเรื่องภายใต้คำสั่งของสตูดิโอใหญ่ แล้วก็
อือ
low budget คือใช้เงินน้อย
ครับ ใช่
ในปี 1999 เนี่ยเคยได้ยินหนังเรื่อง Blair Witch Project ไหม The Blair Witch Project
ได้ยินได้ยิน แต่ผมไม่มีรายละเอียดเลย
The Blair Witch Project เนี่ยมันเป็นเรื่องของการตามล่าแม่มดแบลร์
อ๋อ
แม่มดชื่อแบลร์นั่นแหละ
ผมนอกเรื่องนิดนึงตอนแรกผมนึกว่า Blair Witch Project เป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์ของอังกฤษไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวแต่ว่าเนื้อหาข้างในนี่ไม่รู้จะโหดร้ายเกี่ยวข้องหรือเปล่านะเพราะจริงๆแล้วไอ้ตอนที่เขาจะปล่อย
อ่าอ่า
Blair Witch Project ออกมาเนี่ยเขาไม่ได้โฆษณาแบบหนังทั่วไป
อ๋อ
คือวันหนึ่งในฮอลลีวูดเนี่ยปล่อยข่าวออกมา
อ๋อ
ว่ามีการค้นพบกล้อง Handycam
อ่า
แล้วก็ footage ที่อยู่ในกล้องเนี่ยเป็น footage ที่ เป็นการตามหาแม่มด
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับเดิน candid ไงครับถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็มีเสียงกรีดร้อง
อ่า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  เออ
ตอนท้ายก็มีการปากล้องทิ้งแล้วก็วิ่งหนีหาย ปล่อยมาพร้อมกับข่าวนักศึกษาภาพยนตร์ 3 คน
อ๋อ
หายตัว
อืม
ไปในหุบเขา ซึ่งเขาเชื่อว่ามีแม่มดแบลอยู่
อ๋อ
ซึ่งตัวไอ้อันนี้มันก็ทำให้เกิดกระแสไวรัลว่าเฮ้ยมันคืออะไร มันคือเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นจริงบนโลกหรือเปล่าใช่ไหมฮะคนก็สนใจแล้วคนก็อยากจะดูไอ้
อืม อืม อืม
footage อันเนี้ยสิ่งเหล่านี้ก็คือเกิดกระแสให้คนเข้าไปดูหนัง Blair Witch Project ในหนัง จนมันโด่งดังมาก
อ่าฮะ
ทั้งที่มันใช้เงินผลิตแค่นิดเดียว
อ่าฮะ
ผมบอกว่ามันใช้เงินผลิตแค่นิดเดียวเพราะอะไรวะเพราะจริงๆแล้วทั้งหมดมันเป็นเรื่อง fake มันเป็นหนังที่ถูกปั้นแต่งเพื่อสร้างให้เป็นแบบนั้นครับ
แล้วก็ข่าวก็เป็นข่าวเฟกทั้งหมดด้วย
มันใช้ข่าว fake ขึ้นมาเพื่อสร้างไวรัล
โอ้โห โอ้โห
คือทุกอย่างถูกผลิตด้วยความตั้งใจ
อืม
ให้เป็นกระแสข่าวว่ามีเด็กวัยรุ่น 3 คน ซึ่งเป็นนักศึกษาหนังเข้าไปหุบเขาเพื่อตามหาแม่มด
อืม
แล้วก็หายตัวไป ปรากฏว่าหนังเรื่องนี้ใช้กล้อง Handycam ถ่ายนะถูกๆถ่ายง่ายๆ
อ่าฮะ
ใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงครึ่ง เพราะ footage หนังมีแค่นั้น
เออ
ทำเงินทั่วโลกไปเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่
250 ล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเออ
ทั่วโลก นี่คือที่มาของไวรัลตัวแรกซึ่งผมมองว่าในวงการบันเทิง หลังจากนั้นในอีก 10 กว่าปีเนี่ยมันก็เกิดการแพร่หลายใช่ไหมทุกวันนี้เราก็ทำไวรัลกันทุกๆอย่างก็ต้องการดังในโซเชียล
อ่าใช่ อ่าฮะ
ไม่อยากจะคิดนะฮะถ้าเกิดว่าไอ้ Blair Witch Project ถูกทำวันนี้เผลอๆได้เป็นพันล้านเหรียญนะ
อืม
ก็นี่คือเรื่องของวงการบันเทิงปิดท้ายแบบนี้เข้าสู่กีฬาครับสุดเตรียมอะไรมา
อ่ะ เออ 1992 ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมยังเรียนมหาวิทยาลัยนะฮะอย่านับอย่าถามนะผมว่าอายุเท่าไหร่นะครับ <laughs> ปีนั้นเราตั้งใจดูกันมากเราตั้งใจดูแล้วโอลิมปิกครับจริงๆเนี่ยโอลิมปิกมันน่าดูทุกๆ4ปีนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ปีนั้นนะโอลิมปิกที่สเปนมีความน่าสนใจคือผมไม่ได้สนใจนักกีฬาอะไรตรงนี้อะไรผมสนใจพิธีเปิดเพราะว่าปีนั้นเนี่ยที่บาร์เซโลนาปีนั้น1992สเปนเป็นเจ้าภาพเนี่ยพิธีเปิดเป็นพิธีเปิดที่อลังการมากแล้วใช้การยิงธนูเป็นการจุดคบเพลิง
อืม อืมอืม ใช่ใช่จำได้แล้วที่ธนูลอยขึ้นไปแล้วก็ไปจุด่
อ่า ใช ใช่ซึ่งนักยิงธนูคนนั้นน่ะเล็งกันแบบคงต้องซ้อมกันหลายเที่ยวเหมือนกันนะฮะแล้วก็ปรากฏว่า
อืม
ประสบความสำเร็จอย่างดีมากเลยนะครับแล้วก็มีการพูดง่ายว่าเลียนแบบกันเมืองไทยเราก็มีการใช้บั้งฟงบั้งไฟอะไรคล้ายๆกันเหมือนกันอืม
ไอโอลิมปิกที่บาร์เซโลนานั้นเป็นจุดเปิดในการเปลี่ยนแปลงวิธีจุดคบเพลิงเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราจะต้องวิ่ง
ใช่ครับก่อน วิ่งใช่ใช่ใช่อ่า
ถือคบเพลิงใช่ไหมฮะแล้วก็เอาไฟ แห่งเอเธนเนี่ยแหละซึ่งไม่เคยดับมาจุดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ อ่าใช่เนี่ยแล้วก็เลยกลายเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเกิดเป็นเขาเรียกว่าเกิดเป็นธรรมเนียมหรือเกิดเป็นแฟชั่นของการสร้างเรื่องราวในการจุดคบเพลิงขึ้นมานะครับเหรียญรวมอเมริกาก็
เป็นเจ้าเหรียญทอง
ยังครองเจ้าเหรียญทองอยู่นะครับส่วนสเปนเจ้าภาพอยู่ในอันดับ6นะฮะในปีนั้น1992ครับ
ก็เป็น Gypsy News
อืม
เนื้อเนื้อนะครับเดี๋ยวแต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยผมขอเติมเกรดนิดนึง
ใช่ อ่า
คือคนไทยเนี่ยชอบเชื่อเรื่องวันเกิดนึกออกไหม
อืม อืม
เฮ้ยเราเกิดวันเดียวกับคนนี้เราต้องเหมือนเขาแน่ๆเลยนะฮะในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่23กรกฎาคมจนถึงวันที่30นะมีคนดังระดับโลกเกิด2คน
อ่าอ่า อ่าอ่า อืมใคร
เผื่อใครอยากจะเป็น
อ่าใช่
ชอบเทียบเคียงไงเกิดวันเดียวกับคนนั้นคนนี้ก็คือเจนนิเฟอร์โลเปส
อ่าใช่ อ๋อเจโลเออ
เจโล สาวเซ็กซี่ของเราเกิดวันที่24กรกฎาคมนะครับ1970ตอนนี้ก็อายุประมาณ47ปีละก็ยังเซ็กซี่แล้วก็ออกซิงเกิลอยู่ก็อาจจะมี
46 47 ปีใช่ อ่า อ่าฮะ
featuring กับคนอื่นมากขึ้นหน่อยนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือสำหรับผู้ชายแมนๆนะอาร์โนลด์
ใช่ใช่
ชวาร์เซเนเกอร์นะครับนักแสดง
โอ้ อ่า
ชาวออสเตรียอเมริกันลูกครึ่ง
อ่าฮะ ลูกครึ่งลูกครึ่ง
เกิดเมื่อวันที่30ปี 1947 ซึ่งกับปีนี้คือ 69 แล้วล่ะครับ
ปีหน้าก็ 70เต็มนะคุณปู่
ใช่ ที นี้อาโนเนี่ย นอกจากจะเป็นนักแสดงเป็นนักเพาะกายก่อนแล้วก็เป็นนักแสดงตอนหลังก็เป็นผู้สร้างหนัง
อ่าฮะ ใช่ อือหือ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หันเหมาเป็นอดีตผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียคนที่ 38 ก็ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ดูประวัติของอาร์โนลด์ชวาร์เซเนเกอร์นะครับที่ทำเป็นภาพยนตร์เนี่ย
ใช่ อ่าฮะ
จะเห็นอุดมคติของเขาว่าเขาต้องการตั้งเป้าหมายของชีวิตไปเรื่อยๆ
อืม
หลังจากที่ได้เป็นแคลิฟอร์เนียแล้วฉากจบของหนังเนี่ยก็เหนื่อยไงเลือกตั้งสำเร็จแล้วก็ชนะแล้วแฟนก็ถามว่าพักได้หรือยังอาร์โนบอกว่าในหนังนะครับ
ใช่อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
ยัง
อือหือ
พรุ่งนี้เราจะคิดเรื่องเป็นประธานาธิบดี
โอ้โห
นี่คือผู้ชายแบบอาร์โนไง
นะฮะ เออ
มันคิดเรื่องเป้าใหม่ต่อไปซึ่งก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า
เออ ใช่ ก็ไม่แน่นะเรา
หลังจากรอบนี้เนี่ยจะมีเขากลับมาก็ได้นะ
ใช่เราอาจจะได้ Terminator นะครับมาเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปก็ได้นะ
เป็นประธานาธิบดี
เป็นคนเหล็กนะคนเหล็กนะเออ
ที่เป็น Terminator นะ ถ้าเกิดว่าไอ ID4 บุกมาก็ต้องใช้อาร์โนนี่แหละครับ
ท่าทางจะลำบากก็แหละคุณปู่
โอเคครับนี่ก็เป็นข่าวหลักๆของ Gypsy News ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าตบท้ายนิดนึงประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญที่เราบางทีมองข้ามนะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องมีประโยชน์
เอ อเออ ใช่ อืม ใช่ อือ อืม
สิ่งมีประโยชน์เหล่านั้นก็อยู่ในหนังสือ
ใช่
ครับผม
ซึ่งหนังสือวันนี้ปิดท้ายกันผมมีหนังสือมาแนะนำ2เล่ม เล่มแรกอาจจะดูขึงขังไปหน่อยแต่จะบอกว่าเล่มนี้อ่านสนุกนะฮะ เริ่มต้นจากหนังสือภาษาอังกฤษก่อนเล่มนี้ชื่อว่า Medieval Monster Monster ก็คือตัวประหลาดสัตว์ประหลาดนะอสุรกาย
อืม
Medieval ก็คือสมัยกลาง หนังสือเล่มนี้ก็แปลง่ายว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ monster ที่อยู่ในความเชื่อของผู้คนในยุโรปสมัยกลางนะครับซึ่งเขาเขียนเอาไว้ในเขารวบรวมภาพมาจากเอกสารโบราณต่างๆนะครับ
อืม อือฮึ
จะเห็นว่ารูปร่างอย่างนี้หน้าตาแบบนี้ก็อาจจะคล้ายๆกับที่เราเห็นในหนังไซไฟบางเรื่องนะฮะอาจจะคุ้นๆอยู่นะครับ
อืม
ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน บางคนเขาบอกว่าอาจจะเป็นจินตนาการของคนโบราณที่มีมาตั้งนานแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้อ่านไม่ยากครับ
อือฮึ
แล้วก็เชื่อว่าสำนักพิมพ์ยิปซีก็ กำลังสนใจอยู่นะครับ แล้วก็จะบอกว่าอ่านไม่ยากรูปเล่มน่าจับน่าสัมผัส แล้วก็รูปภาพเยอะมาก และเป็นภาพที่มาจากเอกสารโบราณจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแม้กระทั่งคนที่วาดภาพประกอบนะครับ เรื่องของดีไซน์
สามารถใช้เป็น reference ได้
ใช่ครับ มีประโยชน์มากทีเดียวนะครับ นั่นคือเล่มนี้นะครับ
และเล่มนี้ครับเมื่อกี้ซูสเพิ่งพูดถึงหนังสือที่น่าจับ
ใช่
น่าชม
น่าชม
อันนี้น่าเสียตังค์เลยดีไหม
โอ้โห ต้องเสียครับ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เล่มนี้เปิดตัวมาตั้งแต่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ยังเป็นหนังสืออยู่ในติดอันดับ top 10 ขายดีของสำนักพิมพ์ยิปซีอยู่นะครับ ชื่อหนังสือก็คือภาษาอังกฤษคือ Great Battle and Armies นะฮะ ภาษาไทยว่ามหาสงครามและกองกำลังก้องโลก ฟังแต่ชื่อก็รู้แล้วว่าหนังสือเล่มนี้มีความขึงขังอยู่ในตัว เพียบพร้อมด้วยข้อมูลที่ถูกต้องอัดแน่นด้วยภาพประกอบ อยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่เหมือนกับหนังสือที่มีภาพประกอบเยอะๆเล่มอื่นๆนะฮะที่เราจะเห็นว่ามีภาพประกอบบางทีก็ขาวดำบ้างสีบ้าง แต่จะบอกว่าเล่มนี้สีทั้งเล่ม สีทั้งสี่สีทั้งเล่มและให้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากคนที่สนใจเรื่องของสงคราม ตั้งแต่อดีตก่อนคริสตกาลว่างั้นเถอะนะครับยุคกรีกโรมันอียิปต์อะไรต่อมีอะไรจนกระทั่งมาถึงยุคสมัยใหม่ที่มีการรบกันด้วยรถถังบ้างอาวุธนิวเคลียร์บ้างอะไรพวกนี้มีครบครับแล้วก็ภาพประกอบสีสีรูปเล่มสวยงามนะฮะเล่มนี้น่าจับมากน่าจับน่าซื้อและน่ามีไว้ครอบครองเพราะอะไรมันให้ข้อมูลที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องของกระบวนการรบราฆ่าฟันกันของมนุษย์นะครับ
อืม พูดง่ายๆก็คือโลกเรามีสงครามมาตลอด
ใช่
ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามใช่ไหมครับแล้วก็ถูกบันทึกอยู่ในนี้แล้วก็มีภาพประกอบให้ดู
ใช่ใช่ อ่า ใช่
โอเคครับก็
950 บาท นะครับไม่แพงนะฮะจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่แพงเลยแล้วก็ยิปซีมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับท่านติดตามกันได้ทาง
<laughs>
Gypzy News ของเราด้วยนะฮะ
ผมขอสรุปเรื่องนี้แล้วกันนะว่าผู้ประสบความสำเร็จไม่เคยขายอ้อมค้อม
ถูกต้องครับ
มีของดีเราก็แนะนำนะฮะโอเคถ้างั้นก็วันนี้ของสำหรับ Gypzy News รายการข่าวของชาวยิปซีซึ่งบุกลงไปในโลกย้อนอดีตบรรพกาลทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็แนะนำตัวแบบนี้ก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับดูซิว่าเราจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าในโลกอดีตกาลแล้วก็พบกับผมมันเอชแล้วก็ซุสใหม่ครับขอบคุณครับ
ใช่ สุส สวัสดีครับ